สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง สุภูสุคนครับผม วันนี้บ้านเฮาก็มีบุญมีงานเด้อพี่น้องเพิ่นก็มาติดผ้าอันนี้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่เบียกสิมาเฮ็ดหยังสู่กินก็มาเบิ่งกันเลยน้องม่วนโชว์ฝีมือเหมือนเดิม จัดไปพี่น้อง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ทำอะไรกันจ๊ะ
ทำกับข้าว
ไปไหนนะไปไหนนะ เออไปเอารถกัน มาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกินกัน
เฮ็ดผัดกะเพราเนื้อให้กินนะ
ผัดกะเพราท่านตะวันบ่
เอาเนื้อ
<laughs>
ทำกะเพราเนื้อสิซับเอาหรือสิเฮ็ดเป็นตอนนั้นมันแซ่บเนาะ
ที่เป็นตอนน้อยๆ
เออผัดโหระพาเด็ดเอาแต่ใบมันผัดโหระพา
โอ้ไม่ใช่ผัดกะเพรานะผัดหัวระพา
ผัดเนื้อโหระพา
ซอยซีนก่อนแม่เบิ่งดูแม่ ไปใส่หน่อยๆเดี๋ยวรถเท พี่น้องซอยไปมันนี่ เนื้อสวยมาก เนื้ออยู่มุกดาหารนี่มี24 ชั่วโมงเลยพี่น้องอยากยังไงก็ไปซื้อยามนั้น หมดมือหมดเว้น ยามเว้นก็ไปซื้ออยู่หน้าบ้านคำอาห้วนแต่ยามคืนก็ไปซื้ออยู่หน้าภูมโนลม เจ้าขายหมดคืนเลยหน้าตะวันแดงนะ
ย่างเสือพี่น้อง <laughs> สิผัดกะเพราแล้วก็ย่างกินมันเบิดซะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้ อย่างเสือ เสือห้องไห้เนื้อเสือห้องไห้เนื้อวัวเด้อจ้า บ่าวเพชร นั่งค้าขึ้นห่าง ขี้ขารับไส้ค่ะเป็นคนเฮ็ดกับข้าวให้กินพี่น้อง อันนั้นคือเจ้านายพี่น้องนี่คือขี้ข้าพี่น้องค่ะ ใช้เงินขี้ข้าใช้นะคะเจ้านายต้องขอขี้ข้า <laughs> แม่นปะ เงินนี่ขี้ข้าใช้ เจ้านายต้องขอขี้ข้า โอเค
เอาพี่น้องบัด มาเริ่มผัดกันเลยครับผม ผัด เนื้อหัวละพาเด้อพี่น้องบ่เป็นกะเพราเลย
ผัดเนื้อยังเกาะ
นะ ผัดเนื้อหัวละพา
ว่ามันหัว โหระพา ว่ามันถือ
บ่หัวละพาบ่
บัดนี้ที่คอยเว่าคืนได้บัดนี้ บ่ได้ฮู้จักยังเลยนั่นนี่
<laughs> โหระพาโหระพา โหเนาะ
โหระพา
จากแล้วบอกอีสานบ้านเฮามันออกหัวละพาหลดแล้ว เนาะ ใส่ ซอสภูเขาไฟเข้าไปพี่น้อง
ใส่จุลินทรีย์
ใส่ของนัวของหยังเข้าไปกัน ซอสหอยนางรม ซอสภูเขาไฟ
น้ำปลา น้ำปลาอร่อยนะคะเนี่ย
ครับ
เริ่มจะรวยเนาะ
ใส่น้ำตาลเข้าไป เอาพี่น้องเรียบร้อย มาพี่น้องมา
มาค่ะแล้วแล้วพี่น้องสวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้
พาแม่มอนกินข้าว
อ
สวัสดีครับ
มากินโอ้ยจักฟางอีหยังเนาะแบบนี้เนาะ
ง่ายดีตักเอาไส้เหนียวเลยแม่บัด
มากินข้าวน้ำกันกินข้าวน้ำกันเด้อ
ใส่จานใส่จานมันโหลด
FC เพื่อทุกผู้ทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ
ตักใส่จานใส่จานมันโหลดมันนะแม่
แซ่บ
ใส่มันโหลดโอ้ช้อนกลางมีช้อนกลาง <laughs> ใส่ช้อนกลางพี่น้องแม่เอ้ย
ๆ
<laughs> เอาช้อนกลางก่อน
เขาจะอีหยังบ่เป็นตะกินเลย
เอาแม่
เขายังดำ
มา มา มาพี่น้อง
ดำนะ กินมันห่อนดิ
เอาครับ
ทิ้งกินบ่
บ่กินดอก
ยำพี่เด็ก ไม่รู้เขาแห้งกินเอาเถอะ แล้วชุ่มมาเนี่ยกูก็ใส่อ้อมเขาไปหอดผลแล้วหอดหอตะปูแล้ว
หอมบ้านๆนะ
ตุ้งอ่ะ
บุญพระเวท
เห็ดบุญพระเวทบ่
อันที่23
ตั้งวันที่3มันลายมือ คือว่าคนเป็นโมไปท่านแต่หัวที่ใช่
เขาเก็บเด้เก็บรวบรวมเงินก่อนเด้ เก็บมาถูลังเฮือนแล้วพี่น้อง ได้จะทัดทา แต่ว่า บ่ให้ต่ำกว่า100 บาทว่าซั่นซะ เก็บ100ขึ้นไปว่าซั่นซะแล้วแต่สิให้ ก็ได้มีก็แจกเป็นพัน 2,000 ถ้าบ่มีก็100 200 300เท่านั้นละ มันก็เป็นบ้านใหญ่300กว่าหลังคาเรือนเกือบ400เด้บ้าน
บ้านใหญ่นะ เบิ่งคือว่า มันหอดใช้บ้านนั้น
ทางปากเขามาเลยแม่นเบิดนนสะอาด
แม่นบ่ ปั๊มแต่ปั๊มเขามาเลย
แม่น แล้วก็วัดทางหน้าเขามา
แม่นเด้ในบ้านอื่น ของนั้นจะเริ่มไปตรงเนี้ยนะมันก็มีกำแพง
ตั้งแต่วัดนั่นวัดที่เขาสร้างมานั่นแหละแม่นเบิดเลยวัดป่าน่ะ แล้วจะมาเทียงขออีหยัง ขอให้ทามมาแล้ว
พออ่านป้ายแล้ว มันมีป้ายบอกอยู่ ป้ายเพิ่นเริ่มจากป้ายเพิ่นนั่น ผมติดป้ายไว้บอกเริ่มบ้านเพิ่นเขตเพิ่นเนาะ ตรงป้ายที่ว่าป้าน่ะ บ้านโนนสะนี่บอกไว้
มีเจียวน้ำปลาเด่น แซ่บบ่ ผัดโหระพา ผัดกะเพราคล้ายๆ
แซ่บ
แต่ จะบ่ได้ใส่กะเพรา
แซ่บ สบายท้อง
ย่างเสือเนี่ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวโอ้ข้าวเจ้าข้าวเหนียวปั้นได้เลยไหม
งานกด
จับบ่
สำคัญสำคัญเนื้อจำเนื้ออะไร ไปซ้ำนี่แหละ
หอมอีกแบบเนาะใส่โหระพาเนาะ บ่คือหอมกะเพราเลยพี่น้อง หอมแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
ข้าวเหนียว
ห่อนก็ห่อนแต่โทษว่าห่อนพี่น้องเอ้ยโพดแหละ แดดแท้แดดว่า
ข้าวข่อยก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้อยๆกินข้าวอยู่บ่มื้อนี้
บ่กินป้อนบ่กิน กินข้าวมาจากโรงเรียนแล้วบ่กิน
กินข้าวโรงเรียนบ่ มื้อสุดท้ายหรือบ่บัดนี้ พักเลยบ่
มื้ออื่นไปรับอันนั้น
เอาบ่แม่นบ่หลับมื้อนี้
มื้ออื่นได้
เออมันสุก
ตอนจะเช้า
นี่จะป้อม
เออมื้ออื่นพฤหัส มันจะพูดเนาะมื้อนี้ได้ออก
เฮ็ดหยัง
ข้อยสิซื้อ16
ให้เพิ่งนี่ล่ะ
เขาบอกข้อย16
ดูใส่ บอกใส่ นี่ ให้เพิ่งบอก ไม่เอาเรื่องหมดหรอก
16 16
16ก็บอกซื้อ17ที่บอกคนบอกขึ้น ซื้อดักไปเลย15 16 17
แล้วไม่เอาตัวเก่าก็ไม่ เนี่ย ถ้าเอาหาหกเอา16อีกเด็กก็เสียเด็ก16หรือ96เอา16กับ96หาหกมันออกเลย
คนมักเลขหนู คนมักหาเข้าเก้าหา เอาก็เบื่อบ่หาเก้า
มันก็เบื่อ
กับเก้าหา มาแรงด้วยเลขเล่าพี่น้อง
ก็หาเด็กหนู
หาเก้าเหรอเก้าหาหาเก้าเหรอ
หาก็แม่กระเบื้อ
ฮะ
มักรู้เลยแม่กระเบื้อ ลองหาหกก็เอาหาเก้าอีกว่ะ
เก้าหกกอเก้า
ลองรักงานสิยักสี่
ตักแปดบอก ไม่ได้หรอก
8 5 6วะ
เอาละแปด ชื่อเลขสุ่มอ่ะ
ไม่เหลือสุ่มหมดลาย
บกของมันแล้ว มันถือมันก็ได้หลายนะ สุ่มตัวละ1,000 กีบ
ผู้ใดดวงดีก็ถึงเนาะ
40,000บ่1,000 กีบไปใช้ถ้า8,000บ่ ไม่น้อยปองเลย
ของพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะแม่เนาะ
จ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
จ้า
ได้